สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เอส โอ เอ็ม Rider วันนี้ก็เป็นวันที่ หก กรกฎาคม ตอนนี้เป็นเวลาจะห้าโมงแล้วนะ ผมก็เพิ่งออกจากบ้านเมื่อกี้เนี่ย ก็เดินทางกลับกรุงเทพ ไปถึงบ้าน เอาไว้วันหยุดหยุดยาวประมาณปีใหม่ผมก็กลับอีกเหมือนเดิมแหละก็กลับมาหาแม่อีกเหมือนเดิม คิดถึงแม่นะแต่ทำไงได้เราก็ต้องไปทำงานหาตังค์ มาเจอแม่ก็ก็ดีใจแล้วล่ะก็มีแรงใจขึ้นเยอะเลย ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งมีทั้งแม่ทั้งพ่อแล้วก็น้อง โอ้ย คิดถึงบ้าน ตอนนี้ ผมต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะน้ำมันเหลืออยู่แค่ขีดเดียวเอง กะกะจะไปเติมที่ตัวอำเภอกันจะได้กดตังค์ทีเดียวเพราะว่า เดี๋ยวบ้านผมไม่มันไม่มีตู้กสิไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม ไม่มีตู้กสิกรถ้ามีก็ตัวตัวอำเภอเลย เพราะบ้านผมค่อนข้างจะเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่ โอเคครับ ชมเรื่อยๆเลยกัน ผมขอขับรถแป๊บนึง ตอนนี้ผมหาตู้ เอ ที เอ็ม ของกสิกรเนี่ยนะไม่รู้จะมีหรือเปล่าปตทเนี่ยถ้าไม่มีผมก็จะ กะว่าจะเติมที่สกลนะไม่รู้ถึงหรือเปล่า น้ำมันเหลืออยู่ขีดหนึ่ง น่าจะถึงแหละมันก็ มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกมั้ง <coughs> อ่ะข้ามเลยลูกพี่ผมให้อยู่ ไปเลยนั่นล่ะ ที่จริงผมต้องเติมปั๊มนี่นะแต่มันไม่มันมันไม่มันไม่มี เอ ที เอ็ม กสิกรไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม ผมต้องไปกดตังค์ตอนนี้ผมตังค์ไม่เหลือแล้ว เหลือตังค์สิบกว่าบาท แต่กสิกรมันอยู่ข้างหน้านู่นนะประมาณอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรอะ ถ้าวกมาเติมอีกผมก็ไม่วกนะน้ำมันเหลือขีดหนึ่งน่าจะไปได้อะ ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลน่าจะ ไปได้อยู่ ขับมาอย่างดีครับ ตู้กสิกร ยกไปละ ก็อย่างว่าผมไม่ได้มาบ้านนานแล้วอ่ะผมก็ไม่ได้ค่อยสังเกตว่า มันเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แต่ก่อนมันมีตรง ค่าจอดรถนะค่าจอดรถทัวร์แต่ ไม่เหลือแล้วโดนยกไปแล้ว งั้นก็สกลเลยที่เดียวจบ ถึงอยู่หรอก อยากจะมาเติมน้ำมันที่นี่ น้ำมันดัน ตู้ เอ ที เอ็ม ดันยกไปแล้ว โอเคครับขออนุญาตขับรถก่อนนะเพราะว่าผมต้องรีบไปเติมน้ำมันก่อน ต้องรีบไปซื้อที่สเปรย์ที่ฉีดรถด้วยเพราะว่า โซ่ไม่ไหวแล้ว ต้องไปซื้อที่สกลนคร ไทยวัสดุ โอเคครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน เอาละครับ น้ำมันกระพริบแล้วตอนเนี้ย ปั๊มก็ไม่มี เอ ที เอ็ม ก็ไม่มี ตอนนี้ไฟก็ยังมากระพริบอีกน้ำมันกระพริบแล้ว ลองดูครับ ว่าผมจะได้เข็ดหรือเปล่า ก็ห้าเต็มถังครับ ผมขอ เติมน้ำมันก่อน กับพริบจนดอกสุดท้ายเลย โอเคครับเติมเรียบร้อยแล้ว เต็มถัง สามร้อย นี่ก็ลุยกันต่อยาวๆเลย เรามาลุ้นกันครับว่าผมจะโดนด่านตรวจอีกไหม ขามาผมโดน ข้างหน้านู่นน่ะผมไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะตั้งหรือเปล่านะ ต้องมาลุ้นกันครับ ใจเต้นตุบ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 แล้วตอนนี้ ถ้าเจอด่านตรวจผมก็คงต้องเสียค่าปรับอีกละมั้งเนี่ย โอ้วันนี้รอดครับวันนี้รอด ไม่ตั้งนะปกติเนี่ยพี่เขาจะตั้งด่านตรงนี้แหละ วันนี้น่าน่าจะค่ำแล้วมั้งจะหกโมงแล้วพี่เขาก็เลยเลิกด่านไปแล้ว โอ้โหรอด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  ตอนนี้ผมมาถึงภูพานแล้วนะ เลยสกลนครมาแล้วแต่ก็ยังเป็นเขตสกลนครนะต่อเข้ากาฬสินธุ์ ผมผม ต้องลงภูพานนี่ให้ได้ก่อนมืด เพราะว่ามันมืดแล้วมันจะขับลำบากบนภูเขาผม ผมกลัวนะ ต้องลงให้ได้ก่อนมืดยังไงก็ต้องลงให้ได้ก่อนมืด ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่า จะขับเร็วมันก็ไม่ได้นะบนเขาอันตราย ผมออกมามืดด้วยแหละใจจริงอ่ะผมจะออกมาตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่ว่า บรรยากาศมันร้อนมันผมขับไม่ไหวจริงๆก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยออก ห้าโมงเย็นเลย สี่โมงกว่าๆกับห้าโมงแล้วอ่ะ ก็ มันก็ขับรถดีหน่อยนะเพราะว่าแดดแดดมันค่อนข้างน้อยแล้วมันก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าแดดเปรี้ยงๆนี่ขับเมื่อไหร่นี่โอ้โหทั้งร้อนทั้งง่วงครับอันตราย อันนี้สำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้เหมือนกันว่าขับกลางวันกับกลางคืนมันจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่สำหรับผมอะกลางคืนอะผมผมจะขับง่ายกว่าเยอะเลย มันไม่ร้อนอะมันขับแล้วมันสบายรถไม่เยอะด้วย เออ งั้น ไปเจอกันที่กาฬสินธุ์เลยทีเดียวผมจะได้จอดพักตรงนู้นแหละแต่ตอนนี้ผมขอขับรถก่อน กะว่าจะลงให้ได้ก่อนมืดแต่ดูแลลักษณะแล้วไม่น่าจะทันแล้วล่ะแต่ก็พยายามจะให้ลงก่อนมืดให้ได้ เอาละครับ เมื่อกี้นี้เจอพี่ ขับหกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ พี่แกจะไป เอ่อไปสุรินทร์ ผมก็เลยขอขับตามแกเลยแล้วกัน มาเจอกันปั๊มปตทกาฬสินธุ์เมื่อกี้นะ ก็เลยขอขับตามแกไปไปถึงแยกค่อยแยกกัน มันเหงาครับขับคนเดียวไม่มีเพื่อน ก็ขับตามพี่แกไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปแยกกันตรงนู้นแล้วกัน โอ้ ขับคนเดียวแล้วมันงงๆไงไม่รู้ พี่แกเห็นแกบอกว่าแกจะไปสุรินทร์นะ ผมก็ลืมถามว่าอำเภออะไร มาตามพี่เขากันไม่รู้จะตามทันหรือเปล่านะ พี่เขาขับค่อนข้างจะเร็วด้วย เขียววืดผมลืมเข้าเกียร์ นะเรามาตามพี่เขากัน พี่เขาบอกว่าเขาขับประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยหกสิบนะยืนพื้น ซึ่งตัวผมไม่เคยขับถึงหรอกผมจะขับอยู่ประมาณร้อยยี่ถึงร้อยสาม เกียร์เจ็ดอีกแล้วกู โอ้ขับเร็วเรื่องครับเนี่ย โอเคนะพี่เขาจะแยกกับผมแยกข้างหน้าแล้วพี่เขาจะเลี้ยวซ้ายไปร้อยเอ็ดซึ่งผมจะตรงไปนะ ก็ขอให้พี่เขาเดินทางปลอดภัยแล้วกัน โอกาสหน้าคงได้เจอกันพี่ โชคดี โชคดีนะพี่โอ้โหแต่พี่ขับโหดมากอะ มันตามน้องจ้าก็พี่แกสุดยอดอะ เราก็ไปคนเดียวเหมือนเดิม ถุงมือก็เก่าละ ต้องจัดถุงมือสักใบละอย่างเงี้ย ตังก็ไม่ค่อยจะมี ขาดด้วย เออ โอเคครับ ตอนนี้ก็ กินข้าวกินปลาอิ่มแล้ว ร่างกายมีแรงแล้ว เราก็จะเดินทางต่อ เหนื่อย ไปดูกันยาวๆครับ ยังเหลืออีกเยอะ เพิ่งจะ อยู่บอระเบือจะเข้ากูลังสารคาม โอเคครับ ลุยกันต่อ เหนื่อยก็พัก แต่น้ำมันนี่ตกลงตกลง จังหวะซัดกับพี่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ แล้วก็มี Benelli บี เอ็น หกร้อย ไอ โอ้โห สองคันนี่พี่เขาขับโหดมาก ร้อยสี่ ร้อยหกตลอด ร้อยเจ็ดบ้าง ร้อยแปดก็มี ไอ้ผมนี่คนตามนี่แทบไม่ทันละ พี่เขาขับโหดจริงๆยอมรับเลย เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ขอนแก่นเลยผมขอขับรถก่อนเดี๋ยวไม่มีสมาธิ โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ปวดหลังมาก ตอนนี้ผมเจอพี่ ซี บี สี่ร้อยนะผมสังเกตละผมตามพี่เขามาสักพักแล้ว แต่ป้ายทะเบียนกรุงเทพผมไม่รู้ว่าพี่เขาไปกรุงเทพหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะตามดูนะ ถ้าไปกรุงเทพก็ จะขอติดติดพี่เขาไปด้วยเกาะท้ายเขาพี่เขาไปด้วยเพราะผมขับคนเดียวผมเหงา ขับเร็วมากก็อันตราย ไม่รู้พี่เขาจะไปเส้นไหนแต่ลองเกาะดู ลองเกาะตูดพี่เขาดู ตามพี่เขาไปเรื่อยๆ แต่ป้ายทะเบียนพี่เขาป้ายทะเบียนกรุงเทพนะแต่ผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะไปกรุงเทพหรือเปล่า โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พี่เขาขับไม่เร็วนะผมก็ผมก็ขับไม่เร็วไปด้วยกันได้ ประมาณร้อยร้อยยี่ถ้าว่าเร็วสุดแล้วนะ ร้อยยี่ละเร็วสุดผมโอ้ยหลุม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 โอ้ยหมาสีแมงเว้ยหลุม นะครับผมก็มาถึงลำตะคองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมว่าจะจอดกินข้าวสักหน่อยนะแต่เจอแบบรถติดอย่างเงี้ยโอ้ไม่ไหวอ่ะ ผมจะขับหนีก่อนเพราะว่า ยิ่งเราอยู่นานเท่าไหร่รถก็ยิ่งสะสมเยอะมากขึ้น ผมก็เลยว่าเออ ไม่กินละไม่พักละเพราะว่าผมแวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มตรงแยกจอหอมาละ ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องแวะแล้วล่ะ ก็ จะซัดยาวเลย ถ้าพักอีกทีผมว่าจะไปพักสระบุรีนะ ใกล้ๆเลย เพราะว่าถ้าพักถ้าเราพักยิ่งพักนานนะรถมันก็จะยิ่งมาบรรจบกันเยอะเพราะว่าเส้นนี้ มันจะมาจากบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลแล้วก็มาจาก เอ่อ ไงชัยภูมิขอนแก่น สารคามอย่างเงี้ย หนองบัวอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้ ร้อยองค์ร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยทั้งหมดอะเส้นอีสานอะ อีสานเหนืออีสานใต้เงี้ยมามาจบตรงนี้พอดี ก็รถค่อนข้างจะเยอะนะผมไม่ขอจอดดีกว่าถ้าจอดเดี๋ยวมันจะยิ่งสะสมกันไปกันใหญ่ จะขอขับ นู่นแหละไปพักสระบุรีทีเดียวเลย โอเคครับ เออผมขอขับรถก่อนนะเพราะว่ารถติดเดี๋ยว ไปเฉี่ยวรถเขาอีก ต้องใช้สมาธิสักหน่อยเพราะว่ารถเยอะมาก โอเคครับ รถติดมากครับติดยันไหลทางอ่ะ ไหลทางยังยังไปไม่ได้มอเตอร์ไซค์อ่ะ โอ้ย รถเยอะจัง มันจะถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ย เนี่ยก็ เที่ยงคืนแล้วนะ ผมกะจะไปถึงบ้านประมาณตีสาม จะไม่ให้เลทไปกว่านี้แล้วเพราะว่าผมก็ต้องไปพักผ่อน ร่างกายผมมันมันไม่เหมือนแต่ก่อนละ ทุกวันนี้เริ่มจะเหนื่อยเร็วเริ่มจะ เอ่อ ล้าเร็วขึ้นขับรถทางไกลเนี่ยแต่ก่อนผมขับผมไม่ล้านะ ผมขับที เจ็ดแปดร้อยโลพักแค่สองสามครั้งเองแต่ ทุกวันนี้ ห้าสิบโลเจอปั๊มนี่ผมจอดละไม่ไหว กระดูกกระเดี่ยวเอวเอวขาคือผมไปหมดละ โอเคครับ เดี๋ยวว้าไปทีสระบุรีเลย <coughs> โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ทีแรกผมว่าจะพักนะ ที่สระบุรีคิดไปคิดมา มันตีหนึ่งสี่สิบหกแล้ว ถ้าผมพักเนี่ยมันจะนาน ผมขอซัดยาวๆเลย เอาให้ถึงบ้านเลยถึงกรุงเทพทีเดียวเลย เพราะถ้าผมพักนะมันพักมันจะยิ่งยื้อเวลาออกอีกออกอีกถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละแต่ ผมยังพอทนได้ ก็เลยอ่ะ ไปถึงบ้านเลยทีเดียวจะได้อาบน้ำนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานนะ วันพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันที่หกนะหกกรกฎาคม พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมแต่ผมไม่ได้ทำงานนะผมหยุดอีกวันหนึ่ง ก็จะได้นอนแบบเต็มอิ่มหน่อย ก็ ไม่ต้องพักอ่ะซัดยาวทีเดียวเลย ถ้าพักพักบ่อยมันจะขี้เกียจไปหน่อย มันจะแบบล้าเข้าไปอีก เพราะว่ารถเดี๋ยวรถจะเริ่มติดแล้วคนจะเริ่มทยอยทยอยกลับบ้านแล้ว คือ ทริปนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยมากทั้งขาไปขากลับเลย ขาขาขาไป ผมใช้เวลาไป สิบห้าชั่วโมงเต็มๆที่อยู่บนรถ พักบ้างแค่ สิบยี่สิบนาที แต่ขามาเนี่ย ขากลับกรุงเทพเนี่ยผมออกมาตอนห้าโมงเย็น ถึงตอนนี้ก็ อยู่ราวๆเก้าชั่วโมงแล้วสิบชั่วโมงเก้าเก้าชั่วโมง เก้าเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงผมจะเอาให้ไม่เกินสิบเอ็ดชั่วโมง ถึงห้องพอดีเพราะว่าถ้าถ้าถ้ามันจะ ยื้อยิ่งยื้อออกไปผมจะเหนื่อย ไม่ไหว เพราะว่าขาขาไปผมหลับใน หลับในแล้วรถก็ลงข้างทาง แต่รถไม่ล้มนะผมรู้สึกตัวผมก็เลยคุมรถได้เพราะว่ารถผมมันตอนตอนหลับในอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะแต่ความรู้สึก มันเบอร์เบอร์อ่ะผมว่าผมวิ่งประมาณสักแปดสิบนี่แหละเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละ ผมก็เลยเอารถอยู่ ถ้าเกิดถ้าเร็วกว่านั้นก็ผมว่า ผมน่าจะเจ็บอยู่น่าจะเจ็บหนักอยู่เพราะคนมันไม่มีสติแล้วอ่ะ โอเคครับงั้นผมขอขับรถก่อนนะแล้วไปเจอกันที่บ้านเลยทีเดียว ผมก็ขี้เกียจพักละ ยิงยาวเลย ก็ มาถึงบ้านโดยปลอดภัย <coughs> แต่บอกว่าเหนื่อยมาก